ช่วง Rich Route สนับสนุนโดย CLC Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ CLC BC Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย BCR Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด IP Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว
สาเหตุที่มากับอาจารย์สัตพลก็เพราะว่าคิดว่าอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้และให้คำแนะนำคือไม่ใช่แค่พาทัวร์ไปดูของอย่างเดียวแต่ว่าอาจจะมีการแนะนำการทำธุรกิจ ช่องทางใหม่ๆนะครับ
ทั้งหมดเนี่ย1,348หยวนค่ะ อันนี้เรียนจริงแล้วก็ซื้อจริงนะคะ ถ้าไม่มากับอาจารย์สัตพลนะคะ ไม่มีทางได้ราคานี้แน่นอนค่ะ
แต่ก่อนมากับเพื่อน ก็ไม่มีการพาไปหาพวกแหล่งสินค้าต่างๆ ก็พาไปแค่เที่ยวสถานที่ต่างๆ เท่านั้นเองก็ไม่มีประโยชน์ อันนี้มีประโยชน์กว่า
ถ้ามีสัมมนาอย่างนี้อีก คิดว่าถ้ามีโอกาส ก็จะไปอีกค่ะ
ได้เจอสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอนะครับ
เวลาแค่ 4 วัน แต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ
ถ้าข้างหน้าอาจารย์ จัดสัมมนาอย่างนี้อีกนะฮะก็ผมว่าจะร่วมมาด้วยครับ
ถ้ามีการอบรมอีกมีการจัดทัวร์อะไรแบบนี้อีกคิดว่ามาแน่นอน
ดีใจที่มาในทริปนี้ครับ ก็ได้เจออะไรหลากหลาย ถ้ามีโอกาสคราวหน้าเราคงจะได้มาอีก
ดีมากๆค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็มีสาระมากเลยค่ะ
ได้ความรู้ทุกตลาดเลยนะครับ
เรียนจริงเดินทางจริง ซื้อของจริง แล้วก็ประทับใจจริง ๆ ครับ
เรียนจริงเดินทางจริงซื้อจริง สนุกจริง ๆ ครับ
มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่ามันไม่ได้อลังการเนาะแต่มันอลังเกินค่ะ
อลังเกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจ เทปนี้ยังคงเป็นเทปพิเศษนะคะ แต่เทปนี้เป็นวันสุดท้ายในประเทศจีน กับหลักสูตรสัมมนาพร้อมเดินทางศึกษาดูงานณประเทศจีน เรียนจริง เดินทางจริง ซื้อของจริง นำเข้าจริง Go to China ค่ะ เมืองจีนถือว่าเป็นดินแดนแห่งโอกาสทางธุรกิจค่ะคุณผู้ชม 3 วันที่ผ่านมาเราได้เห็นตลาดค้าส่ง ตลาดเฟอร์นิเจอร์ แต่ละที่ก็ยิ่งใหญ่สมกับเป็นเมืองแห่งการค้าขาย วันนี้นะคะพี่แบงค์สัตพล CEO ของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปเยือนตลาดอิเล็กทรอนิกส์หนานฟาง ที่นี่มีสินค้าไอทีให้เลือกมากมายเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เอาละครับเรียนจริงเดินทางจริงซื้อของจริงวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังพา คณะนะครับมาดูโซนไอทีนะครับคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนใหญ่อาคารตรงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปนะครับ แล้วก็แผงวงจรฮาร์ดดิสก์อะไรพวกนี้ครับ ก็โทรศัพท์มือถือนะครับ
ถ้าเปรียบกับห้างนี้เป็นห้างบ้านเราเหรอคะคุณผู้ชม ก็จะคล้ายๆกับห้างพันทิพย์พลาซ่าแต่เป็นห้างพันทิพย์พลาซ่าของเมืองจีนนั่นเองค่ะ เหล่าบรรดานักธุรกิจก็ต่างเดินเลือกซื้อสินค้าไอทีกันอย่างเพลิดเพลินค่ะคุณผู้ชม โดยมีไกด์ชาวจีนคอยสื่อสารให้เมื่อต้องการจะสอบถามราคา หรือต่อรองราคาเช่นทุกครั้งค่ะ ทางพี่แบงค์สัตพล CEO ของเรานะคะ ก็ได้พาเหล่าบรรดานักธุรกิจไปเยี่ยมเยียนหลากหลายร้านค้าด้วยกันค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าพวกเราใช้เวลาอยู่ที่นี่ไม่นานนักค่ะคุณผู้ชม เพราะเรามีสถานที่พิเศษที่ทางพี่แบงค์ได้จัดเตรียมให้กับเหล่าบรรดานักธุรกิจที่มีความสนใจเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ทางพี่แบงค์ก็ไม่รอช้านะคะ ให้ทีมงานทางเมืองจีน ติดต่อสอบถามว่าในวันที่เราเดินทางมาประเทศจีนนั้น มีงานแฟร์ซึ่งเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์หรือไม่ และก็มีจริงๆค่ะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะคือหลักสูตรสัมมนา พร้อมเดินทางศึกษาดูงาน สไตล์พี่แบงค์สัตพล CEO ค่ะ อยากจะไปดูตลาดไหนสินค้าอะไรธุรกิจแบบไหน ทีมงานพร้อมจะพาคณะนักธุรกิจไปอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม คณะนักธุรกิจก็ได้เดินทางมายังงาน 2014 กวางโจว International Aluminum Industry and Extrusion Exhibition ซึ่งเป็นงานที่จัดแสดงสินค้าอลูมิเนียม และงานแสดงเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์มาออกบูธกันเพียบเลยค่ะ ทางพี่แบงค์สัตพล CEO ก็ไม่รอช้าค่ะคุณผู้ชม พาเหล่าบรรดานักธุรกิจมาลงทะเบียนแล้วพาเข้างาน ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ผิดหวังจริงๆเลยนะคะ มีบูธเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์มาจัดแสดงมากมายเลยทีเดียวค่ะ เช่นเคยค่ะ เมื่อเหล่าบรรดานักธุรกิจสนใจสินค้า ทีมงานของพี่แบงค์สัตพล CEO ก็ได้ให้ไกด์ชาวจีนนะคะ คอยสื่อสารให้ตลอดเวลาเลยค่ะสำคัญที่ไกด์จีนมีความรู้ทางด้านภาษาไทยมากเลยล่ะค่ะ พูดไทยชัดมากทำให้การเจรจาทางธุรกิจกับการเดินทางในครั้งนี้ ไม่ติดขัดเรื่องการสื่อสารแต่อย่างใดเลย บรรยากาศในงานก็จะมีเหล่าบรรดานักธุรกิจจากหลากหลายประเทศ เดินทางมาดูงานเช่นกันค่ะ
ที่ผมเดินทางมาดูการก่อสร้างอาคารนะครับนี่คือโมในการสร้างอาคารที่สร้างเสร็จภายใน1วันนะครับ เป็นโมอลูมิเนียม โดยใช้ระบบ CLC เป็นตัวก่อสร้างอาคารนะครับ นี่คือตัวต้นแบบในการทำนะครับ หัวเว่ยนะครับกำลังโชว์ให้ท่านดูเรื่องของเทคโนโลยีล่าสุดนะครับก็คือระบบ Trunk Radio ผสมผสานกับระบบ 4G นะครับ ระบบนี้จะมาเปลี่ยนแปลงการสื่อสารแบบเฉพาะกลุ่มนะครับ เพราะว่าระบบนี้มีศักยภาพสามารถติดต่อกันภายในวงกว้างได้นะครับ ทั่วประเทศนะครับ ก็คือนอกจากเป็นวอลต่างๆ แล้วก็จะมีจอนะครับ เมื่อเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยจอนี้ก็จะสามารถส่งภาพเรียลไทม์มายังศูนย์อำนวยการนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์สั่งการสามารถทำงานได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็รองรับแบบ 4G นะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีการส่งถ่ายภาพชั้นสูงเป็นวอลก็ได้เป็นโทรศัพท์ก็ได้
แหมคุณผู้ชมคะ ระยะเวลา 4 วัน 3 คืนที่กวางโจว ฝอซาน ช่างผ่านไปรวดเร็วจริงๆนะคะคุณผู้ชม แต่นี่แค่ส่วนหนึ่งของตลาดที่ทางพี่แบงค์สัตพล CEO ของเรา คัดเลือกมาให้ท่านนักธุรกิจได้มาศึกษาดูงานเท่านั้นนะคะ เมืองจีนเป็นเมืองแห่งโอกาสค่ะ ยังมีโอกาสทางธุรกิจรอคอยท่านนักธุรกิจคนไทย ผู้ที่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจอีกมากมายเลยนะคะ หลักสูตรสัมมนาพร้อมเดินทางไปดูงานณประเทศจีน ครั้งที่ 2 มา Go to China กันค่ะ เปิดให้จองกันแล้ว หากคุณผู้ชมท่านใดได้ติดตามชมรายการ Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจ แล้วเกิดแรงบันดาลใจในการต่อยอดธุรกิจณประเทศจีน ห้ามพลาดค่ะ สามารถร่วมเดินทางไปกับพี่แบงค์ได้เลยนะคะ ครั้งนี้เราจะเดินทางกันในวันที่ 27-30 ตุลาคมนี้ค่ะ พิเศษสุดๆ 4 เมืองใหญ่ กวางโจว เซินเจิ้น ฝอซาน ฮ่องกงค่ะ พร้อมดูงานแฟร์ 2 งานแฟร์ใหญ่ที่นักธุรกิจไม่ควรพลาด จำนวนจำกัดนะคะ 20 ท่านเท่านั้น สนใจติดต่อโทร 085 060 2018 ค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการ Life and Real ได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอังคาร เวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาทางช่องโลก้าทีวี วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ